ไปดูบ้านเก่าญี่ปุ่นริมทางรถไฟที่ชิมันโต ทางเข้านะคะทุกคน ด้านนอกจะเป็นแบบนี้เดิมๆ เข้ามาจะเป็นพื้นต่างระดับนะคะ โคมไฟเขาเปลี่ยนใหม่นะ พื้นนี่ยังเป็นเสื่อทาทามิอันเก่าอยู่เลย แล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้าให้อยู่ด้านข้าง ฝ้าอันเดิมนะคะ แต่ผนังสีขาวเนี่ยทำใหม่ แล้วก็มีโซนนั่งเล่นเป็นโต๊ะกลม อันนี้จุดนั่งชิมชาดูวิว ตามสไตล์บ้านญี่ปุ่นเนาะ พวกที่นอนนี้ก็ปูเองนะ เขาจะมีไว้ให้ครบจำนวนคนที่บ้านหลังนี้รับได้ มองไปด้านนอก ด้านซ้ายมือคือรางรถไฟ เสียงรถไฟมาทีนี่แบบดังสนั่นเลยอะ สะเทือนเลือนลั่น บ้านนี้ไม่เก็บเสียงนะ เวลาอากาศหนาวก็ไม่เก็บเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นแค่ไม้อัดตีธรรมดาเองอะ แล้วเขาก็วางเตียงสองชั้นไว้ให้นะคะ สามารถนอนพร้อมกันได้ ประมาณ สิบสอง คนน่ะ หลังเนี้ย สองครอบครัว วันที่พักนี้ก็มาสองครอบครัวกับเพื่อนอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ รวมกันก็เก้าคน อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบอร์ดอำนวยความสะดวก แล้วก็ Wi-Fi ฟรีนะ หลังนี้ลืมบอกไปเจ้าของเป็นคนจีนที่มีภรรยาเป็นคนญี่ปุ่น บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านเก่าของภรรยานั่นแหละ เขาก็เลยเอามาดัดแปลงเป็น Airbnb อุปกรณ์ครัวครบครันค่ะ มีที่ให้ซักผ้า ด้านโน้นเป็นห้องน้ำ น่ารักเชียวอ่ะ แล้วก็ห้องนอนเล็กที่พวกเรานอนกัน มีของให้เด็กเล่นด้วยนะ พาร์ทต่อไปเป็นเก็บตกถนนเล็กๆของอำเภอชิมันโตค่ะ หลังจากที่ออกจากบ้าน Air in Airbnb นะ <laughs> เราก็พาเด็กน้อยไปเล่นทะเล ทะเลแปซิฟิกนะคะ อีกฟากหนึ่งเลยนะ ทางไปนี่แบบเซอร์ไพรส์มากอะ แล้วมันมีทางเดียวคือทางเนี้ยทุกคน ถนนเล็กๆซึ่งรถสวนกันไม่ได้ มันต้องหยุดหลีกกันเป็นจุดๆอะ แล้วอีกฟากหนึ่งอะฝั่งขวาที่เห็นไหม อันนั้นน่ะคือเหวเท่านั้นเลยนะ แล้วเนี่ยกำลังไต่ระดับขึ้นเขาเพื่อที่จะไปโผล่อีกฟากหนึ่งของภูเขาอะ แบบตอนแรกก็นึกว่าเฮ้ยเรามากันผิดทางหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอเราเห็นรถเมล์แค่นั้นแหละ รถเมล์สวนอะคือ get เลยอะ get ว่าเฮ้ยถ้ารถเมล์ขับเส้นเนี้ยแสดงว่าเส้นเนี้ยเนี่ยคือทางหลัก แล้วแบบโอ้โห แล้วคือถ้าเจ็บป่วยอะไรขึ้นมานี่คือสงสัยต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์อย่างเดียว เพราะว่าที่ที่เราจะไปอ่ะมันมีที่จอดฮอด้วยอ่ะ เนี่ยจอดหลีกแบบตกใจเลยอ่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จบแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า